ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ ยี่สิบเก้า หลินเห่าค้นพบกิจวัตรประจำวันของเฉิงหม่าหมิงผู้บัญชาการองครักษ์ผ้าต่วน ทุกวันตอนเที่ยง เขาจะดื่มชาที่โรงน้ำชาใกล้ศาลาว่าการ ห้องส่วนตัวที่เขาดื่มชาก็เป็นห้องประจำ คือห้องทางทิศตะวันออกบนชั้นสองที่ติดกับถนน ฝั่งตรงข้ามโรงน้ำชาเป็นร้านสุราร้านหนึ่ง กิจการร้านสุราไม่เลวทีเดียว ตอนเที่ยงมักจะมีลูกค้านั่งเต็มร้าน เรื่องนี้ทำให้หลินเห่าดำเนินการไม่สะดวก นางถูกใจต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างร้านสุรา มันเป็นต้นไทรสูงตั้งงาน ทรงพุ่มมีขนาดใหญ่และเขียวชอุ่ม ร่มเงาของต้นไม้ปกคลุมพื้นที่เล็กๆของร้านสุราเอาไว้เกือบครึ่ง หากมีใครซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้ หากสายตาดีหน่อยก็สามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวภายในห้องส่วนตัว ในโรงน้ำชา ผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่ได้รางๆ มันเป็นวันที่อากาศแจ่มใส หลินเห่าหลบหลีกผู้คนอย่างระมัดระวัง เดินอ้อมไปที่หลังต้นไม้ใหญ่ และปีนขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วว่องไว กิ่งก้านและใบไม้ที่หนาแน่นบดบังร่างของนางเอาไว้มิดชิด เงาคนตรงหน้าในส่วนของห้องส่วนตัว ขยับวูบไหว พอจะเห็นชายวัยกลางคนที่สวมชุดผ้าแพรได้รางๆ เขาประคองถ้วยชาขึ้นจิบอย่างสบายๆ เนื่องจากเขานั่งริมหน้าต่าง หลินเฮาจึงสามารถมองเห็นใบหน้าด้านข้างของเขาได้อย่างชัดเจน เรื่องที่ว่าในห้องส่วนตัวนั้นจะมีองครักษ์กี่คน นางมองเห็นได้ไม่ชัดนัก ตามนิสัยของเฉิงเหมาหมิง เขาจะใช้เวลากว่าครึ่งชั่วยามในโรงน้ำชาก่อนจะกลับไปทำงานที่ศาลาว่าการ ครึ่งชั่วยามนี้คือโอกาสที่หลินเฮารอคอย นางเปิดห่อผ้าที่พกมา หยิบผ้ายืดออก แล้วก็ยึดไว้บนกิ่งไม้หนาๆ แล้วติดหน้าไม้เข้าไป เนื่องจากนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางทำเรื่องพวกนี้ นางจึงปรับองศาหน้าไม้ได้อย่างรวดเร็ว ลูกธนูหางขนนกที่ถูกดึงเต็มที่ เล็งไปทางหน้าต่างห้องส่วนตัว สายธนูที่ถูกดึงจนตึงนั้น ถูกผูกเอาไว้กับกิ่งไม้อื่นด้วย เชือกเส้นเล็กๆลูกธนูถูกติดตั้งลงในกลไกที่จัดวางเอาไว้ อย่างชาญฉลาดแทนที่นิ้วมือคน สายธนูตึงเต็มที่ หากปล่อยเชือกที่ผูกไว้ มันก็ยังมีพลังเพียงพอที่จะส่งลูกธนูเข้าไปทางหน้าต่างได้ หลายวันมานี้หลินเฮาได้ลองทดสอบในสวนดอกไม้นานนับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นมุมของหน้าไม้ ความเสถียรของกลไก ระยะทางที่ลูกธนูพุ่งออกไป และเวลาที่เชือกเล็กๆจะไหม้ไปจนถึงสายธนู นางรู้เป็นอย่างดี หลังจากเตรียมการทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้ว นางก็ถลายตัวลงจากต้นไม้อย่างแผ่วเบา จุดไฟตรงเชือกเส้นเล็ก แล้วออกจากถนนเส้นนี้ไปอย่างเงียบเชียบ เฉียงเหม่าหมิงเป็นผู้บัญชาการขององครักษ์ผ้าตวน สถานที่แห่งนี้อยู่ใกล้กับที่ทำงานของเขา หน่วยองครักษ์ผ้าตวนคุ้มครองเขาเป็นอย่างดี หลินเห่าไม่มีความมั่นใจว่าจะยิงธนูดอกนั้นแล้วหลบหนีได้อย่างปลอดภัย จึงได้แต่ต้องอาศัยกลไกนั้นถ่วงเวลายิงธนูเพื่อให้นางมีเวลาออกไปให้ไกลจากที่นี่ตอนเกิดเหตุ ในห้องส่วนตัว เฉิงเหม่าหมิงหลับตาลงเล็กน้อย กำลังดื่มด่ำกับช่วงเวลาผ่อนคลายที่หาได้ยากในแต่ละวัน ผู้บัญชาการองครักษ์ผ้าตวนดูเหมือนจะเป็นตำแหน่งที่ดีจริงๆ แล้วก็มีแรงกดดันไม่น้อยเลย ในช่วงสมัยของฮ่องเต้สามพระองค์ของต้าโจว ผู้บัญชาการองครักษ์ผ้าตวนทั้งหมด รวมทั้งเขา มีทั้งสิ้นหกคน ห้าคนก่อนหน้านี้ ไม่มีใครมีจุดจบที่ดีเลยสักคน สองสามปีที่ผ่านมา เฉิงเหม่าหมิงไม่ได้รู้สึกถึงความวิกฤตขนาดนี้ นับตั้งแต่ที่เขาล่วงเกินอินชินหยวน ราชครูองค์รัชทายาท เขาก็รู้สึกว่าอนาคตเริ่มระสับระส่าย หากจะพูดไปแล้ว อันที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา จับหลานชายของฉินอินฉวนมาผิดตัวตอนทำคดี ทำให้เด็กนั้นทุกข์ทรมานเล็กน้อยเท่านั้น เขาลงโทษคนของเขาและไปขอโทษด้วยตนเองแล้ว ฉินอินฉวนเองก็แสดงออกว่าไม่ถือสา เรื่องที่เกิดขึ้นเพราะเข้าใจผิด แต่ยามใดที่คิดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา มันก็ยังทำให้เขารู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ดี ใครจะไปรู้ว่าฉินอินฉวนไม่ได้ถือสาจริงๆ หรือกำลังรอเวลาได้จัดการเขากันแน่ อิทธิพลที่ฉินอินฉวนมีต่อองค์รัชทายาทไม่ใช่เรื่องที่เขาควรประมาท และอีกอย่างฮ่องเต้เปลี่ยน ขุนนางก็เปลี่ยนตาม พอองค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์ ต่อให้เขามีความสัมพันธ์กับฉินอินฉวนไม่เลว ก็ยังต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัว ไม่ต้องพูดว่าเขาเคยล่วงเกินอีกฝ่ายมาก่อนเลย เสียงทะลุผ่านอากาศดังขึ้น เฉิงเหม่าหมิงลืมตาขึ้นในทันใด เบี่ยงตัวหลบไปด้านข้าง ลูกธนูขนนกกระแทกโต๊ะ แล้วหมดแรงร่วงหล่นลง ผู้บัญชาการ องครักษ์ผ้าตวนสองนายที่ยืนเฝ้าห้องส่วนตัวอย่างเงียบๆ หน้าเปลี่ยนสีและรีบสาวเท้าเข้ามา เฉียงเหม่าหมิงจ้องไปที่ลูกธนูขนนก อันแหลมคมที่สั่นเล็กน้อย ด้วยใบหน้าโกรธเกรี้ยว ด้วยความแรงเท่านี้ แม้ว่าเขาจะไม่หลบก็ไม่สามารถทำให้เขาบาดเจ็บได้ก็จริง แต่ความจริงที่ว่าลูกธนูมาถึงตรงหน้าเขาได้ก็เพียงพอ ที่จะทำให้เขาโกรธ แล้วก็ตกใจกลัวได้แล้ว ไปตรวจสอบเดี๋ยวนี้ เฉิงเหม่าหมิงขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน รีบดึงเก้าอี้ออกมานั่งชิดกำแพง ไม่นานองครักษ์ผ้าตวนกลุ่มหนึ่งก็ปรากฏตัวบนท้องถนน คนที่สัญจรไปมาถูกหยุดไว้ ร้านค้าก็ถูกปิดกั้นเข้าทางออก องครักษ์ผ้าตวนที่เฝ้าอยู่ในห้องส่วนตัว ยืนอยู่ตรงถนนและมองขึ้นไปยังหน้าต่าง พยายามย้อนนึกถึงทิศทางที่ลูกธนูดอกนั้นลอยเข้าไป เขาเดินไปที่หน้าร้านสุรา แล้วเงยหน้าขึ้นช้าๆ ต้นไทรสูงใหญ่เต็มใบ ปรากฏสุดสายตาทำให้เขาตกอยู่ในห้วงความคิด สักพักเขาก็เดินไปที่ใต้ต้นไม้ เช็ดมือกับเสื้อผ้า จับกิ่งไม้ไว้แล้วปีนขึ้นไป กลไกสำหรับยิงยังคงอยู่บนต้นไม้ ในไม่ช้าองครักษ์ผ้าต่วนก็พบมัน นอกจากนั้นแถบผ้าไหมสีแดงที่กำลังกระพือเล็กน้อย ยังดึงดูดความสนใจของเขาอีกด้วย แถบผ้าไหมสีแดงผูกติดกับกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง และยังมีห่อกระดาษไขห่อหนึ่งผูกติดเอาไว้ด้วย องครักษ์ผ้าตวนหยิบห่อกระดาษไขนั้นลงมาแล้วเปิดออก ข้างในมีจดหมายลับหลายฉบับ พร้อมกับเขียนว่า ให้ผู้บัญชาการเฉิงเปิดอ่านด้วยตนเอง เขาห่อจดหมายกลับไปเป็นเหมือนเดิม ตรวจสอบต้นไม้อย่างละเอียด และกลับไปที่ห้องส่วนตัวเพื่อรายงาน ผู้บัญชาการ พบกลไกยิงธนูบนต้นไม้ข้างๆร้านสุราขอรับ เมื่อมองสิ่งของที่องครักษ์ผ้าตวนนำกลับมาแล้ว เฉิงเหมาหมิงก็เอ่ยด้วยสีหน้าไม่พอใจ หมายความว่าตอนที่ลูกธนูยิงออกมา คนพวกนั้นก็ไม่อยู่แล้ว ข้าน้อยคิดว่าเช่นนั้น ใกล้ๆมีขี้เถ้าเล็กน้อย และเชือกเส้นเล็กๆที่ยังไหม้ไม่หมด น่าจะเป็นการยิงด้วยกลไกนี้ เพื่อถ่วงเวลาหนี องครักษ์ผ้าตวนพูดจบ ก็ส่งห่อกระดาษไขให้เขา ข้าน้อยยังพบสิ่งนี้อีกด้วย เมื่อเขาเปิดห่อกระดาษไข จดหมายหลายฉบับปรากฏขึ้นต่อหน้าเฉิงเหมาหมิง เฉิงเหมาหมิงเป็นคนรอบคอบ เขากังวลว่าจดหมายจะมียาพิษ จึงโบกมือส่งสัญญาณให้ผู้ใต้บังคับบัญชา คลี่จดหมายที่อยู่ด้านบนสุดออก องครักษ์ผ้าตวน ยกจดหมายขึ้นด้วยสองมือ โดยไม่ได้อ่านเนื้อหาด้านใน แต่เฉิงเหมาหมิงกลับมีสีหน้าเปลี่ยนไป แค่มองเนื้อหาเริ่มต้น ในที่สุดเขาก็ยิ่งตกตะลึงตาค้าง กับนามที่ลงเอาไว้ข้างล่าง ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าใด กว่าที่เขาจะเปล่งเสียงอย่างสั่นระลิก เปิดฉบับต่อไป หลังจากอ่านจดหมายหลายฉบับ เฉิงเหมาหมิงเงียบไปนาน ในใจเขากลับปั่นป่วนโกลาหล มันเป็นจดหมายติดต่อระหว่างฉินอินฉวน ราชครูองค์รัชทายาท และราชครูหมิงซินเจินเหลิน ฉินอินชวนยังฝักใฝ่อยู่กับเจ้านายเก่าของเขาจริงๆ สายตาของเขาอยู่ที่อยู่ที่ลูกธนู และวางอยู่บนโต๊ะอย่างแน่นิ่ง มีหน้าลูกธนูนี้ไม่มีอันตรายถึงชีวิต มันไม่ได้มีหน้าที่ทำร้ายใครตั้งแต่แรก แต่เพื่อส่งจดหมายเหล่านี้ให้เขา มือธนูต้องการยืมมือเขา เพื่อจัดการกับฉินอินชวนอย่างนั้นถือ ใบหน้าของเฉิงหม่าหมิงแสดงอารมณ์หลากหลาย ทั้งหวาดกลัวทั้งโกรธเคืองที่ชีวิตถูกคุกคาม ความหงุดหงิดที่ถูกคนยืมมือ และยังมีความสุขเล็กๆ เป็นความปิติลึกๆ ไม่ว่าคนที่ส่งจดหมายมาเป็นใคร หรือมีความแค้นอะไรกับอินชินหยวน เขามีความขัดแย้งกับฉินอินชวน เขาจะไม่มีทางปล่อยชีวิตของคนครอบครัวตนเอง ให้ขึ้นอยู่กับความใจกว้างของฉินอินชวน เพียงแต่ว่าเมื่อก่อน เขาไม่สามารถยัดข้อหาให้ฉินอินชวนส่งเดชเหมือนขุนนางทั่วไปได้ จึงได้แต่ต้องอดทนเท่านั้น เฉิงเหมาหมิงบีบจดหมายเหล่านั้น ในใจพลันอลหม่าน นั่นหมายความว่าคนที่ส่งจดหมายให้ หรือว่าเขามีปัญหากับฉินอินชวน เรื่องนี้ยิ่งทำให้เฉิงเหมาหมิงตื่นตระหนกและฉุนเฉียวมากขึ้น ไปตรวจสอบมา ถึงต้องพลิกแผ่นดิน ก็ต้องหาตัวผู้นี้มาให้ได้ หลายวันต่อมาบนถนนก็เต็มไปด้วยกลุ่มองครักษ์ผ้าต่วน ถนนที่มีชีวิตชีวาแต่เดิมจึงกลายเป็นเงียบเหงาไป เฉิงเหม่าหมิงคิดไปคิดมาอยู่สองวัน ก็ตัดสินใจว่าเขาจะใช้จดหมายเหล่านี้เพื่อโค่นฉินอินฉวน ในฐานะผู้บัญชาการขององครักษ์ผ้าต่วน การที่เฉิงเหม่าหมิงจะนำจดหมายนี้ขึ้นถวายฮ่องเต้นั้นเป็นเรื่องง่าย เขาแอบหาลายมือชื่อและจดหมายของอินอินฉวนมาตรวจสอบอีกครั้งจนแน่ใจว่าเป็นลายมือของฉินอินฉวนจริงๆ แล้วจึงไปพบฮ่องเต้ไทอาน ฮ่องเต้ไทอานอารมณ์ไม่ค่อยดี เป็นเพราะไทเฮาพระชนมายุมากแล้ว ช่วงนี้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดี ฝ่าบาท นี่เป็นจดหมายลับที่กระหม่อมได้มา พระองค์ทรงโทษพระเนตรด้วยพะยะค่ะ ฮ่องเต้ไทอานเปิดจดหมายออก โดยที่ไม่แสดงสีหน้าใดๆ กวาดพระเนตรอยู่หลายครั้ง สีหน้าก็เปลี่ยนไปในที่สุด หลังจากที่พระองค์ได้อ่านจดหมายจนหมดทุกฉบับ ผาพักก็มืดครึ้ม จดหมายเหล่านี้ เจ้าได้มาได้อย่างไร ผู้ใต้บังคับบัญชาของกระหม่อมคนหนึ่งจับผู้ต้องสงสัยได้ หลังจากตรวจสอบปากคำแล้ว ก็พบว่าเป็นของหมิงซินเจินเหลิน จดหมายพวกนี้ค้นได้จากตัวเขา เฉิงเหม่าหมิงกล่าวคำโป้ปดที่แต่งขึ้นด้วยสีหน้าราบเรียบ ในเมื่อนำเรื่องนี้กลับทูลฝ่าบาทแล้ว เขาจะปล่อยความดีความชอบนี้ไปไม่ได้ หรือจะให้บอกว่ามีคนส่งมาให้ถึงที่อย่างนั้นถือ แบบนั้นก็มีแต่จะทำให้ฝ่าบาทรู้สึกว่าองครักษ์ภาคตวนไร้ความสามารถ หมิงซินเจินเหลินอยู่ที่ใด ฮ่องเต้ไทอานยังคงดูสงบนิ่ง แต่เฉิงเหม่าหมิงรู้ว่าพายุกำลังมา เขาคุกเข่าลง ชายคนนั้นยอมตาย ดีกว่าจะเปิดเผยที่อยู่ของหมิงซินเจินเหลิน เขาทนการทรมานไม่ได้เลยสิ้นใจตายไปแล้ว เป็นเพราะกระหม่อมไร้ความสามารถ เช่นนี้ก็แปลว่าหมิงซินเจินเหลินอยู่ในเมืองหลวง แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ใด ฮ่องเต้ไทอานถามด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม เฉิงเหม่าหมิงก้มหน้ากราบทูล ฮ่องเต้ไทอานตบโต๊ะส่งพระอักษร เรียกตัวฉินอินฉวนมา ฉินอินฉวนรีบเร่งเข้าวัง กระหม่อมถวายบังคมฝ่าบาท จดหมายหลายฉบับตกลงตรงหน้าฉินอินฉวน ฉินอินฉวนหลีตาลง หยิบฉบับหนึ่งขึ้นมาอ่าน อันที่จริงไม่ต้องอ่านก็ได้ จดหมายที่เขาเขียนถึงหมิงซินเจินเหลิน เขาไม่รู้ได้อย่างไร ช่างคิดถึงความหลังกันเสียจริง น้ำเสียงฮ่องเต้ไทอาน ดังมาจากเบื้องบนเย็นเยียบ เสียดแทงลึกถึงกระดูก ฉินอินฉวนตื่นตระหนก ฝ่าบาท ได้โปรดฟังกระหม่อมอธิบายก่อน ฮ่องเต้ไทอานไม่รับสั่งสิ่งใด จ้องมองขุนนางที่คุกเข่าอยู่กับพื้นแน่นิ่ง กระหม่อมส่งจดหมายติดต่อกับหมิงซินเจินเหลิน เพื่อทำให้เขาสงบลง และจะได้สืบหาที่ซ่อนของเขาด้วย ว่าไงนะ ฮ่องเต้ไทอานยิ้มเยาะ จากจดหมายที่ลึกซึ้งนี้ เรากลับไม่คิดเช่นนั้น กระหม่อมได้รับความไว้วางใจจากฝ่าบาท ได้มีโอกาสสอนองครักษ์ จะมีเหตุผลใดให้กระหม่อมมีใจเป็นอื่นเล่าพะยะค่ะ ฉินอินชวนก้มหน้าจรดพื้น ขอฝ่าบาททรงตรวจสอบด้วย ฮ่องเต้ไทอานส่งเสียงเย้ยหยันออกมาอีกครั้ง เราก็อยากตรวจสอบ แต่ใต้เท้าฉินก็ส่งจดหมายติดต่อกับกบฏมาหลายเดือนแล้ว เรายังไม่ได้มีโอกาสได้ตรวจสอบไปด้วยซ้ำ ฝ่าฝ่าบาท ความจงรักภักดีของกระหม่อมฟ้าดินเป็นพยานได้ ฮ่องเต้ไทอานมองฉินอินฉวนที่แสดงความจงรักภักดีด้วยสายพระเนตรเย็นชา ในใจมีเพียงโทสะ และคำอธิบายของฉินอินฉวนก็ยิ่งไร้น้ำหนักมากขึ้น ฝ่าบาททรงสงสัยอย่างมาก เขารู้อยู่แก่ใจหลังจากนั้นไม่นานฮ่องเต้ไทอันก็ตรัสสั่งเสียงเรียบ เห็นแก่ความดีความชอบที่เจ้าสั่งสอนองค์รัชทายาทเราจะอนุญาตให้เจ้าลาออก ฉินอินฉวนสั่นไปทางร่าง น้ำเสียงสั่นเครือ ขอพระทัยฝ่าบาท วันรุ่งขึ้น เรื่องที่ฉินอินฉวนลาออกจากราชการทำให้ขุนนางทั้งหลายตกใจ ด้วยอายุและอนาคตของฉินอินฉวน เรื่องนี้ชวนสงสัยเกินไป ส่วนเรื่องการปรากฏตัวของหมิงซินเจินเหลินในเมืองหลวงนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของฮ่องเต้ไทอาน ผู้ที่รู้เรื่องนี้รวมถึงฉินอินฉวนไม่มีใครกล้าพูดอะไรออกมาสักคำ บ้านเกิดของฉินอินฉวนอยู่ห่างไกลออกไปทางตอนใต้ หลังจากที่ฮ่องเต้ไทอานอนุมัติคำขอของเขาแล้ว เขาก็รีบออกจากเมืองหลวงไป พร้อมกับคนในครอบครัวตนเองทันที ในวันที่ออกจากเมืองหลวง ขุนนางและมิตรสหายหลายคนมาส่งเขา คนกลุ่มใหญ่ดึงดูดความสนใจของชาวบ้านจำนวนมาก หลินเฮาปะปนอยู่ในฝูงชน มองดูดวงตาหม่นหมองของฉินหวินหยวน นางยกมือขึ้นจับเส้นผมที่ถูกลมพัดปลิวยุ่งเหยิง นางบอกเอาไว้แล้วว่าจะฝึกมือกับหลานชายก่อน แล้วจะจัดการกับลุงของเขาที่หลัง นี่ก็ผลต้นฤดูใบไม้ร่วงแล้วไม่ใช่หรือ ฉินเหวินหยวนดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงสายตาที่มองมา พอเขาเห็นหลินเฮาและคนอื่นๆทั้งสี่ที่ยืนอยู่ด้วยกัน ในตาก็ปรากฏแววโทสะ เขาจับจ้องคนทั้งสี่ด้วยสายตาอาฆาต จนกระทั่งถูกคนข้างกายลากไปไกล หลังจากเข้าไปในโรงน้ำชาแห่งหนึ่ง จู่จ่าอี้ก็ตบหน้าอกตนเอง โชคดีที่ท่านลุงของชินเหวินหยวนลาออกกลับบ้านเกิดไปแล้ว พวกเจ้าเห็นสายตาของชินเหวินหยวนหรือไม่ แทบจะอยากฆ่าพวกเราเลยทีเดียว เฉินอีผ่อนคลาย ในที่สุดนางก็โล่งอกได้เสียที น้ำเสียงของนางร่าเริงขึ้น เห็นแล้วล่ะ แต่น่าเสียดายที่สายตาไม่อาจฆ่าคนได้ พวกเจ้าคิดว่าราชครูลาออกกันทำไม เถาชิงถามด้วยความสงสัย ใครจะไปรู้เล่า ถึงอย่างไรตระกูลฉินก็ไม่อยู่ในเมืองหลวงแล้ว เราไม่ต้องกังวลว่าหมาบ้าชินเวินหยวนจะกัดพวกเราแล้ว จูจ่าอี้ส่งยิ้มให้หลินเฮา อาเฮา โชคดีที่ตอนนั้นเจ้าไม่ได้อดกลั้นโทสะไว้ ตอนนี้รู้สึกเหมือนได้ระบายโทสะแล้วจริงๆ เป็นเพราะอาเฮากล้ายืนขึ้นก่อน ตอนนั้นตนจึงมีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับหลานชายของราชครูองค์รัชทายาท หลินเฮายิ้มหวาน ตอนนั้นข้ามีลางสังหรณ์ว่าจะได้สุขใจทีหลัง ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทั้งสามเอ่ยถาม หลินเฮาขยิบตา ว่ากันว่าสาธารฤดูอากาศดี อารมณ์ก็จะดีไม่ใช่หรือ พวกนางทั้งสามหัวเราะเริงร่า การจากไปของครอบครัวฉินอินชวน เหมือนก้อนกรวดที่ถูกโยนลงไปในทะเลสาบอันกว้างใหญ่ ในเมืองหลวงอันคึกคักนี้ และในไม่ช้าละลอกคลื่นก็หายไป สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือตระกูลฉินออกจากเมืองหลวงไปได้ไม่ถึงสองร้อยลี้ก็พบเข้ากับกองโจร ฉินอินชวนและหลานชายของเขา ฉินเหวินหยวนจากไปในที่เกิดเหตุ บุตรชายของเขาขาหัก แต่โชคดีที่รอดชีวิตกลับมาได้ เมื่อราชครูองค์ทายาทที่เคยรุ่งโรจน์มีจุดจบเช่นนี้ ทุกคนที่ได้ยินข่าวก็อดทอดถอนใจไม่ได้ฮองเต้ไทอานฟังรายงานจากเฉิงเหมาหมิง ผู้บัญชาการองครักษ์ภาตวน แล้วก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ เขาไม่มีทางปล่อยให้ฉินอินชวนรอดไปได้ แม้ว่าฉินอินชวนจะไม่ได้มีใจเป็นอื่น แต่จะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะไม่เกี่ยวข้องกับคนเหล่านั้น หลังจากที่ถูกบังคับให้ลาออก เขาจะปล่อยให้คนที่มีความสามารถที่ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ต้องไปอยู่ในมือศัตรูไม่ได้ฮองเต้ไทอานไม่รู้สึกเสียใจเลยสักนิด ในความเห็นของเขา การไว้ชีวิตครอบครัวของฉินอินชวนนั้น ถือเป็นความกรุณาแล้ว ส่วนหลานชายที่มีความสัมพันธ์คลุมเครือกับผิงเจ้าโหซื่อจือ อัปมงคล เฉิงเหมาหมิง พะยะค่ะ ตามหาหมิงซิงเจินเหลินและคนพวกนั้นมาให้เราให้ได้ หลังจากจัดการฉินอินชวนที่หลบซ่อนตัว ก็เหลือเพียงคนสนิทของฮ่องเต้ผิงเล่อภัยร้ายแรงเพียงผู้นั้นผู้เดียว เมื่อคิดถึงพี่ชายที่หายสาบสูญไปขึ้นมาฮ่องเต้ไทอานก็รู้สึกหนักอึ้งในใจอีกครั้ง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาเคยคิดว่าฮ่องเต้ผิงเล่อสิ้นพระชนม์จากเหตุการณ์วุ่นวายนั้นไปแล้ว เพียงแต่ไม่พบพระศพ เพราะความโกลาหล เขาไม่เคยละทิ้งการค้นหา ไม่กลัวหนึ่งหมื่นแต่กลัวหนึ่งในหมื่นและการปรากฏตัวของหมิงซินเจินเหลินก็แสดงให้เห็นจริงๆ ว่าฮ่องเต้ผิงเล่อยังมีชีวิตอยู่ เขาซ่อนอยู่ที่ใด มีคนใต้อานัตกี่คน ขุนนางในราชสำนัก ยังติดต่อกับเขายังมีใครอีกบ้างฮ่องเต้ไทอานไม่อาจสงบใจลงได้ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ กระหม่อมรับพระบัญชา เฉิงเหมาหมิงรับคำด้วยความยำเกรง หน้าแผงดูดวงที่ไม่มีใครแวะเวียนมาตู้ชิงที่เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว เดินผ่านไปโดยไม่หันหลังกลับมามอง ไม่นานนักหมอดูก็ปิดแผงแล้วกลับบ้าน ท่านอาจารย์ คนของเราส่งข่าวมาว่า ฉินอินชวน พบโจรระหว่างทางกลับบ้านเกิด และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุขอรับ หมิงซินเจินเหลินเงียบไปนานก่อนจะถอนหายใจ สมแล้วที่เป็นคนชิงราชบัลลังก์เมื่อเปรียบเทียบกับฮ่องเต้ผิงเล่อที่มีนิสัยอ่อนแอ หมิงซินเจินเหลินต้องยอมรับว่าฮ่องเต้องค์ปัจจุบันเหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่า ตระกูลฉินที่เหลืออยู่ที่ใดบ้าง หลานชายของฉินอินชวนก็เสียชีวิตเช่นกัน ส่วนบุตรชายกลายเป็นคนพิการ โดยรวมแล้วตระกูลฉินบาดเจ็บล้มตายกันไม่มาก หมิงซินเจินเหลินคุณคิดสักพัก สีหน้าของเขาก็เคร่งขรึมฮองเต้ไทอันยังปราณีต่อฉินอินชวน จดหมายเหล่านั้นดูเหมือนจะเป็นเหยื่อล่อให้ฉินอินชวนติดกับหมิงซินเจินเหลินไม่ได้วางใจในตัวฉินอินชวนมากเท่าไรอยู่แล้ว การส่งจดหมายไปมาระหว่างกันเป็นเพียงขั้นตอนการหยั่งเชิงเท่านั้น แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าฉินอินชวนจะไม่เคยหวั่นไหวเลย หมิงซินเจินเหลินถอนหายใจยาว เขากับฉินอินชวนเคยเป็นสหายที่ดีต่อกัน ต่อมาแต่ละคนก็มีนายของตนเอง มีความคิดเป็นของตนเอง แต่ละคนมีเจตนาฆ่าแอบซ่อนอยู่ ทำให้อดทอดถอนใจไม่ได้ ตอนนี้ฉินอินชวนตายแล้ว เรื่องเหล่านี้กลายเป็นอดีตไปโดยสิ้นเชิง จ้างคนของเราให้อยู่เฉยๆสักพัก หมิงซินเจินเหลินตัดสินใจว่าจะเป็นหมอดูธรรมดาไปชั่วคราวก่อน หลังจากกำจัดฉินอินชวนราชครู รัชทายาทที่คอยช่วยเขามามาก และทำให้อาจารย์หลีกเลี่ยงอันตราย จากการหลบหนีและบาดเจ็บล้มตายได้ หลินเห่าก็นึกถึงอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างกายองค์รัชทายาท คนผู้นั้นชื่อ ฟางเฉิงจี้ จะว่าไปเขาก็มีส่วนคล้ายกับอาจารย์ คือเป็นหมอดูเช่นกัน ในเวลานี้ฟางเฉิงจี้น่าจะเป็นแค่คนที่ไม่มีใครรู้จัก อย่างน้อยนางก็ไม่เคยได้ยินชื่อของเขามาก่อน แต่อีกสามปีให้หลัง ฟางเฉิงจี้และราชครูฉินอินฉวนจะอยู่ในฐานะเท่าเทียมกัน และคานอำนาจกันเอง พวกเขาทั้งสองคนก็คือคนที่มีอิทธิพลต่อรัชทายาทมากที่สุด วันนั้นฮ่องเต้ไทอานทรงประชวร องค์รัชทายาทเลยดูแลบ้านเมืองแทน ฟางเฉิงจี้เคยทำอะไรไปบ้างนางก็ไม่รู้ เพียงแต่สามปีให้หลัง ตอนที่นางกลับเมืองหลวง ก็ได้ยินแล้วเล่าว่าเรื่องที่บ้านจิงอ๋องประสบเหตุทางบ้านนั้น เกี่ยวข้องกับคนผู้นี้ จิงอ๋องซื่อจือปกป้องนางอย่างมาก แต่นางยังทำให้อีกฝ่ายตกใจ จนกลายเป็นโรคหัวใจ นางต้องทำอะไรบ้างเพื่อไม่ให้รู้สึกผิด หลินเฮาส่งคนไปส่งเทียบ ให้จินจู่ที่จวนจิ้งอ๋อง แล้ววางแผนจะไปเป็นแขกที่จวนจิ้งอ๋องในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่ไปมาหาสู่กันบ่อยเข้า นางและจินจู่น้อย ก็สนิทสนมคุ้นเคยกันมากขึ้น แม้แต่การพูดคุยกับจิงอ๋องซื่อจือสองสามคำ ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติใดๆ นางได้รับคำตอบว่ายินดีต้อนรับจากจินจู่ตามคาด แต่พอถึงตอนบ่าย เป่าจูกำลังหยิบเสื้อผ้าอาภรณ์ออกจากตู้ เพื่อถามนางว่าพรุ่งนี้หลินเฮาอยากใส่ชุดไหน จวนจิ้งอ๋องก็ส่งจดหมายมา จินจู่มีธุระสองวันนี้ไม่สะดวกรับแขก เรื่องนี้ทำให้หลินเฮารู้สึกสงสัย แต่ด้วยความที่เคารพเพื่อน นางจึงไม่ได้ส่งคนไปสอบถาม หลังจากผ่านไปสองสามวัน จินจู่น้อยก็เป็นฝ่ายมาหานางเอง พอหลินเฮาเห็นสีหน้าของชีหยง นางก็ตกใจเล็กน้อย จินจู่เป็นอะไรไป ชีหยงลังเล แต่ก็ยังอดบ่นไม่ได้ ก็พี่หญิงของข้านะสิ นางยกถ้วยชาขึ้นจิบดื่ม สีหน้าทั้งกระอักกระอ่วนทั้งโมโห ถึงอย่างไรเรื่องนี้ก็ต้องแพร่งพรายออกไปอยู่ดี ข้าไม่โกรธว่าเจ้าจะหัวเราะเยาะแล้ว วันที่เจ้าส่งเทียบไป องค์รัชทายาทเสด็จมา ก็ไม่รู้ว่าไปพูดคุยกับพี่หญิงของข้าเมื่อใด ตอนนี้ถึงได้มีกำหนดให้พี่หญิงของข้าเข้าชวนองค์รัชทายาทแล้ว แน่นอนว่าเรื่องจริงนั้น น่าอายกว่าที่ชีหยงเล่าออกมามากนัก องค์รัชทายาทไม่เพียงแต่พูดคุยกับพี่หญิงของนางเท่านั้น ทั้งสองยังฉุดกระชากกันไปมา และมีคนเห็นกันไม่น้อย เสด็จแม่โกรธจนลมแทบจับ หากไม่ใช่ว่านางห้ามไว้ คงมาเฉิญหน้ากับองค์รัชทายาทตรงๆไปแล้ว เวลานั้นเสด็จแม่ยังคิดว่าองค์รัชทายาทเกิดตัณหาราคะขึ้นมา พอเห็นสาวงามแค่ฝ่ายเดียว จึงรังแกพี่หญิง พอถึงเวลาที่เสด็จแม่ปลอบใจพี่หญิง ว่าจะหาคู่ครองที่ดีให้ พี่หญิงกลับร้องไห้ออกมา ว่ามีคนเห็นองค์รัชทายาทรังแกนางตั้งหลายคน นางไม่มีหน้าจะแต่งงานกับใครแล้ว ซุนซิวฮวาเป็นหลานสาวของพระชายาจิ้ง เรื่องนี้จึงปล่อยให้แล้วกันไปไม่ได้ วิธีแก้ปัญหาที่ในวังเสนอมา หลังจากทราบเรื่องก็คือ แต่งตั้งซุนซิวฮวาเป็นสนมเซียนซือ เข้าวังบูรพาปฏิบัติรับใช้องค์รัชทายาท พูดตรงๆ ก็เป็นอนุภรรยาขององค์รัชทายาท
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ